เปิด presale oktown นางแล บ้านมินิมอลราคาเบาๆเริ่ม สอง ล้าน กับโปรสุดว้าว รับส่วนลดของแถมมากกว่า เจ็ดแสน บาท มามะ มาดูในบ้านกัน ห้องนั่งเล่นเขากว้างขวาง จัดมาได้น่ารักมากๆ หลังนี้มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ มาดูห้องแรกกัน เขาตกแต่งเป็นห้องทำงานได้แบบเก๋กู๊ดมาก แล้วห้องนอนเล็ก เขาก็จัดได้แบบมินิมอลมินิใจ และนี่คือ master bedroom ห้องนี้เขามีห้องน้ำในตัว ห้องเนี้ยเป็นห้องนอนในฝันเลยอะ่ะ เขาตกแต่งออกมาได้แบบน่ารักละมุนสุดๆ สายชอบทำอาหารต้องถูกใจสิ่งนี้ ห้องครัวมาพร้อมเคาน์เตอร์ทั้งเซ็ต แล้วครัวกว้างแบบตะโกนเลย ออกมาด้านนอก มีพื้นที่รอบบ้านกว้างๆ ให้จัดสวนได้สบายๆ ที่จอดรถก็กว้าง จอดได้สองคันเลย ใครหาบ้านโซนนางแลต้องไม่พลาดที่นี่ oktown นางแล